พ่อโจ ว่าพ่อโจ
โอ้ยังอีก
แม่หน่อยเครียดให้พ่อได้หัวบ่
นี่บ่ประเด็นที่จะมาคุยกับพ่อ
แม่สิมาคุยกับพ่อเรื่องนี้ล่ะแล้วพ่อโจมให้ลาฟังว่าพ่อว่าให้แล้วว่าเราเป็นประสาทเราเลยเครียด
ฮะ
เราเลยเครียดให้พ่อเลย
แม่หน่อยเครียด
แม่เครียดให้พ่อพ่อไปง้อแม่เลยนะแล้วนั่งอยู่หันน่ะ
บ่
ก็จมแล้วว่า
เครียดเรื่องหยังกะลูก
เครียดเครียดว่าพ่อโจบอกให้แม่หน่อย
ว่าจั่งใดเกาะ
ว่าแม่หน่อยเป็นประสาท
ว่าแม่หน่อยเป็นประสาท
ไปเลยพ่อไปง้อเลย
แม่นบ่คะพ่อ พ่อเว้าจั่งซั้นอีหลีบ่ ส่ำพ่อเลานั่ง
ก็เว้าอยู่ก็เว้าอยู่ก็เว้าคือว่าคือก็คือผู้หลงหน้าหลงหลังแม่ก็คือก็ยังเฮา
อ๋อส่ำพ่อเลานั่งก้มกุซูอยู่นั่นเลาเครียด
เดี๋ยวนี้บ่
แม่นอีหลีล่ะพ่อ
แม่เราเครียดไปง้อแล้วทำไม
สองสาม สี่
อันนี้เงิน อันนี้เราสิเอาไปแผ่เงินค่ะพี่น้อง
ก็ได้ ก็ขอโทษขออภัย แม่หน่อยก็แล้วกันละ ฉันว่าเสี่ยวขันหามาขอขมากันมันอันนี้มันใหญ่กว่าขันหาหมดไหมมันก็คุหานี่ เออ ก็ขอโทษขออภัยแม่หน่อยเด้อ เข้ามาประสาทก็ได้อันนี้มันหรือมันล่วงเกินก็ได้ก็ขอโทษ
หาเห็ดไปด้วย
ขออภัยแม่หน่อยเด้อ เออ อันนี้มันล่วงเกินนะเลยแล้วเทียปากคนเนาะลังเทียมันลวงมันว่าล่ะก็ขอโทษขออภัยแม่หน่อยเนาะ เออ ก็เฮ็ดจังได๋ซั่นเอาก็รับเอาจุดสมบ่รับเอามันก็สิ
มาแล้วได้ดิ
มันก็บ่แล้วชูเนาะเฮ็ดจังได๋ซั่น เออ นั่นแล้ว ลางเทียมันก็ เกินมันก็ลวงปากคนเนาะมันแม่นบ่ล่ะ ก็บ่คิดว่าเพิ่นสิเครียดบ่คิดว่าเพิ่นสิเครียด เออก็ว่าเออคำว่าประสาทมัน